10:28นะครับ วันที่ 26 นะครับ ขบวน 555 นะครับ มาเร็วเลยนะวันนี้ ขบวน 553 เงียบกิ๊บนะวันนี้ ไม่รู้มาหรือเปล่านะครับ เพราะว่า 53 มาเร็วทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ แต่ว่าวันนี้ ปกติเวลานี้ต้องออกแก่งคอยมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นนะครับ เห็นแต่ 555 เนี่ย มาถึงบ้านผมก็ 10 โมง 10 โมงครึ่งนะครับ ถึงบัวใหญ่น่าจะประมาณ 10:50 นะครับ ก็ไม่ได้หลีกอะไรเลยนะครับ มาเวลานี้ ยังไม่ถึงเวลา 76 นะครับ ก็ตามหลัง 433 มานะครับ หลีกแค่ 440 นะครับ กับ 56 มั้ง น่าจะเป็นชุดที่ช้ามานั่นแหละนะครับผม ชุดที่มากลางวันบ่อยๆนะครับ ชุดที่ 2 นะครับ มาวันเว้นวันด้วยนะครับ เพราะว่า มาวันหนึ่งกลับอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาอีกวันหนึ่ง 5107 นะครับ เร่งลงเนินไปเลยนะครับ โอ้มายาวนะวันนี้เนี่ย ดูดิ มายาวมากนะวันนี้ โอ้โห ขึ้นเขาไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวนะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับ เขาตรงโคกคีนะครับ มีเขาตรงโคกคีแล้วก็ น่าจะ ออกโคกคีแล้วก็ออกวัดออกช่องสำราญนะครับ เขา ช่วงขึ้นนะครับ เที่ยง 40นะครับวันที่ ไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่น่าจะประมาณ28นะครับ28วันที่28นะครับผมขบวน434นะครับ1026 38นะครับ จอดไปละนี่มันต้องผ่อนไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า53หลีกที่หนองพวงหรือบ้านเหลื่อมนะครับ ต้องหลีกนะครับต้องหลีก เจ้าถิ่นนะครับ ดีเซลรางรถโดยสารนะเขาจะให้รถโดยสารก่อนนะครับ นี่ รถท้องถิ่นนะครับ รถท้องถิ่นสายนี้ก็จะวิ่ง4เที่ยวนะครับ เช้า2ไป2กลับ2นะครับ เช้ากับ เที่ยวเช้าและเที่ยวบ่ายนะครับ ไม่มีเที่ยวสายเที่ยวเย็นไม่มีนะครับ โอ้วีด มีคนไหมนะไม่มีนะครับเดี๋ยววันที่6ผมพามาดูนะครับ เดี๋ยวมาถ่าย433เลยเนี่ย ว่าคนจะเยอะสักแค่ไหน เพราะว่า23ที่แล้วเนี่ยโอ้โหคนแน่นเอียกเลยนะยืนเลยอ่ะอัดกันเลยนะครับ เที่ยง 50นะครับวันที่28นะครับหลีก กับ434ที่หนองพวงนะครับมาแล้วครับขบวน53นะครับ หยุดวิ่งไปวันหนึ่งนะครับ น่าจะเกลือน้อยมั้ง แต่ถึง ถ้าเกลือถือว่าถ้าเกลือน้อย แต่ขบวนนี้ไม่เคยสั้นเลยนะครับ มายาวตลอดเลยนะครับ แล้วตู้คอนเทนเนอร์นี่เต็มตลอดเลยนะครับ แล้วก็ได้รถจาก CSR ตลอดเลยนะครับ เนี่ยวันนี้ตู้เต็มเหมือนเดิมนะเนี่ยเต็มทุกวันนะครับมายาวทุกวันขบวนเนี้ย มาแล้วครับไหลมาแล้ว ไหลลงเนินมาแล้ว ซิ่งเลยครับ ไม่จอดนะครับไม่จอดไม่จอดเหมือนวันนั้นนะครับ วันนั้นรถไฟจอดชาวบ้านยังจอดดูเลย มาแล้ว5อะไรครับ5110โอ้โห หัวนี่วิ่งไปวิ่งกลับเลยเนี่ย ปลายทางชุมทางบัวใหญ่นะครับออกมาถึงบ่ายโมงนะครับเกือบบ่ายโมงถึงบ่ายโมงแหละถึงบัวใหญ่ ก็ออกประมาณ อาจจะก่อน439หรือหลีก439ที่ บัวใหญ่นะครับ ไปแล้ว ขบวน432ช้า10นาทีนะครับ คนเยอะนะครับวันนี้วันศุกร์28นะวันศุกร์ที่28นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ432นะครับช้า10นาทีนะครับ วันนี้วันที่28แผ่นดินไหวนะครับที่กรุงเทพรถไม่ เขาไม่ให้รถเข้ากรุงเทพเลยนะครับ แต่แถวนี้วิ่งได้นะครับแต่รถเข้ากรุงเทพ เขาไม่ให้วิ่งนะครับเขาไม่ให้วิ่งเข้าไปนะครับเขาให้จอดอยู่ข้างนอกนี่ อันนี้1023นะครับแต่แถวนี้วิ่งได้นะครับ
ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรด
ก็ถือว่าเยอะนะครับคน
สัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่าน
เปลี่ยนขับนะครับ กระจกนี่ใสแก้วเลยนะครับขบวน1023เนี่ย
โปรดทราบผู้โดยสารที่ชานชาลาที่3รถที่จะรางน้องที่ขบวนที่432รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย
ใสกว่าเพื่อนเลย
เดี๋ยวผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระท่านขึ้นสถานี
เหมือนจะเป็นพคล2คนเลยนะครับเนี่ยไม่น่าใช่ช่างเครื่องนะ
มอชุมทางบัวใหญ่รับส่งผู้โดยสารปลายขบวนรถที่5
เอ๊ะอะไรเนี่ยกระเป๋าเหรอ เอ้ยมีธงด้วยไหม เหมือนดับไปหนึ่งเครื่องนะครับ1029นี่ดังจริงๆนะครับ รู้สึกเหมือน เครื่องดับแต่ไม่รู้ว่าดับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปดู แต่เหมือนจะไม่ดับนะครับเนี่ย 4:35นะครับขบวน439ตามเวลานะครับ ขบวน439ตามเวลานะครับวันนี้วันศุกร์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามากี่คันนะครับ แต่เสียงดูเหมือนเสียงโทนเดียวน่าจะมา2คันนะ แต่เสียงดังอยู่นะครับ ลมมาทางนี้นะครับ มา2คันนะครับนี่ เร่งมากเลยอ่ะ แต่รถตามเวลานะครับ แต่เสียงหวีดแปลกๆนะครับ เสียงหวีดแบบเป็นเสียงที่ ไม่มีเสียงกล้องนะครับ 39นะครับ1031โอ้ดังมาก นี่เบาเข้านะไม่รู้จะถอยหรือเปล่าวันนี้ มาแล้วครับขบวน439นะครับ วันนั้นประแจรางประธาน ซ่อมนะครับก็เลยถอยรถกลับแล้วไปเข้า วิ่งไปทางโนนทองหลางนะครับแล้วก็เข้ามารางที่5นะครับ รางที่5สามารถเข้าได้นะครับต้องวิ่งไปทางโนนทองหลางนะครับเข้าได้2ทางนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ1031นะครับ สีรู้สึกว่าสี1031จะเข้มกว่านะครับ เข้มกว่าหมายเลข39นะครับ รถยังไม่เร่งเลย เขาขับมันอันนี้น่าจะแรงบิดหรือเปล่าเนี่ย รถยังไม่เร่งเลยรถวิ่งโคตรเร็ว เดี๋ยวดู418นะครับ418ช้าไม่มากนะครับวันนี้ เรียบร้อย 17:15 นะครับขบวน418ช้า13นะครับ ผู้โดยสารเยอะนะเนี่ย น่าจะประมาณหลัก20 คนได้นะครับ เท่าที่มองนะครับแต่มันนู่นยาวไปนู่นเลยนะครับ คนไม่ได้กระจุกอยู่ที่เดียวนะครับ เยอะนะครับผู้โดยสาร418นะครับช้า13 นาทีนะครับ วันนี้มาดูตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง4138วันนี้มาสั้นนะครับ4 คันเองวะเนี่ย โอ้แสดงว่าข้างหลัง อ๋อข้างหลังมี คนลงนะครับ หวีดดังนะครับ หวีดดัง โอ้ดังที่ไหนเนี่ย ไม่ดังนะเนี่ย บีดเบานะครับเนี่ย มา5 คันนะครับ ผู้โดยสารเยอะนะเนี่ย ถือว่าเต็มนะครับดูดิ นู่นอะเต็มเลยนะวันศุกร์นะวันเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะกว่านี้นะครับ มาแล้ว418นะครับช้า13 นาทีนะครับ ตอนแรกช้า10นะครับพอเข้าหนองบัวลายช้า13เลย ปลายทางนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวดู 417 นะครับ ช้าไม่มากครับวันนี้ 17:25 นะครับ 417 นะครับ ช้า 2 นาทีนะครับ มาเวลาดีนะวันนี้ มาแล้วนะครับ 417 ยังไม่มืดนะครับ เหลืออีกเยอะเลยนะครับ เวลากว่าจะมืดนะครับ มาแล้วมาแล้ว สบายสบายชิวๆนะครับ มา4คันนะครับ จอดนะครับ จอดชุมทางบัวใหญ่นะครับ ผู้โดยสารขึ้นจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนมากจะเป็นผู้โดยสารลงนะครับ ยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะนะครับ
โปรดทราบ
สำหรับขบวนนี้นะครับ
สถานี
ช่วงโควิดนี่โอ้โห
ไปลงจากขบวนรถ
หยุดวิ่งไปเป็นปีนะครับขบวนนี้ลำบากมากนะครับ
ภาระ
ช่วงนั้นผม
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ไปฝึกงานหรือไปทหารนี่แหละ กลับบ้านทีนี่กลับ 429 นะครับ ช่วง 417 หยุดวิ่งนะครับ แล้วโควิดซาแล้วยังหยุดอยู่นะ
โปรดทราบตั้งแต่ในชานชาลาที่2 รถจะรับส่งขบวนที่417รับส่งผู้โดยสารปลายทางอุดรธานี
โควิดซาแล้วก็ยังหยุด แต่ก็นึกว่าจะไม่กลับมาวิ่งนะครับ แต่ก็กลับมาให้อยู่
เหลือผู้โดยสารรับสิ่งของสัมภาระค่าพิเศษ
เมื่อก่อนมีแค่
ภายใน
429 นะครับ ถ้าจะไปอุดรก็ ไป 75 แล้วก็ไป
ขบวนรถที่นี้ว่าจะมีคิวหน้าที่จะรับส่งผู้โดยสารภาพยนตร์ทางสถานีหนองบัวลายเป็นประจำ
415 นะครับ ขบวนนี้ไปถึงแค่อุดรนะครับ อุดรก็พอแล้วนะครับ หนองคายมันไม่มีอะไรนะครับ โอ้หวีดลากยาวมาก เครื่องไม่น่าจะดับนะ เวลาดีมาก อัดมาแล้ว โอ้นิ่มดีจริงๆเร่งไม่เหมือนจะเร่งไม่สุดด้วยซ้ำ นี่อัดแล้ว 1037นะครับ แล้วก็1022นะครับ ตรงนี้ก็ทำ416นะครับ ไปแล้ว เวลาดีนะครับผม รถหมดแล้วนะครับผม สวัสดีครับ